เข้ามาแล้วจริงเข้ามาแล้วจริงเหรอวันนี้เขาถามมาในลูกเลยลูกไล่โดนแล้วนะได้มีมั้อนะเพลงอ่ะทุกคนเพลงลุกไล่เลิฟนะกี่โมงกี่โมงกี่โมงทุ่มห้านาที ที่ไอจีจอร์ทางไอจีเมเจอร์เวลาจะมาเขาบอกคอนแทคสวยมากไม่ได้ใส่เพราตาเกิดมาอย่างนี้นี่ไม่ไม่ได้ใส่นะครับอันนี้ตาธรรมชาตินะทุกครั้งที่เห็นเป็นดวงดำๆมันเป็นตาใส่คอนแทกไงใช่วันนี้ผมไม่ได้ใส่คอนแทคมาถอดออกอันนี้เป็นลุคธรรมชาติมันเดี๋ยวมันจะเกินต้านไงจริงคนก็จะแบบดูโปอะไรเงี้ยไอไอที่เป็นสีดำล้วนๆนี่บรรดาลบอกว่าเวทลุคเวทลุค ใช่ก็คือออกมาจากห้องน้ายังไม่เช็ดผมเลยในวันนี้ก็คือมาอย่างนี้เลยห้บน้ำเสร็จก็แบบน้เผมเปียกๆเอาหัวจุ่มแล้วก็สะบัดขึ้นมาเป็นอย่างนี้เลยปากแดงๆสวยใจนะครับอันนี้ก็คือแบบตื่นมาอย่างนี้เลยใช่ไหมธรรมชาตินะคือผมผมบอกตรงนะวันงานเนี่ยผมมาไม่ทันผมก็เลยรีบมาโดยอยูีผมอาบน้ําปุ๊บก็คือลุกมาแล้วเป็นแบบนี้เลยหัวไม่ทันได้เช็ดเลยเนี่ยดูเปียกแบบสะบัดสะบัดสองสามทีปุ๊บมาเลยแล้วก็หน้าไม่ต้องแต่งครับถ้าเกิดแต่งเดี๋ยวมันจะ เวอร์เกินไปเนาะเดี๋ยวคนเขาจะรู้ว่าแต่งอืออกไปได้แล้วคิดถึก <c oughs> <c oughs> จะเย็นเดี๋ยวรอไลค์ก่อนอ่ะเวลากี่โมงหนึ่งทุ่มห้านาทีทาง i ิน t a g r กรม a j o r Major i n s t a g r ต m y กรม n o w จริงแก้มแดงนี่เขินพี่บอกอ่าแก้มแดงเหรอไม่นะไม่นะอันนี้ผมเป็นธรรมชาตินะตอนนี้เ,เขากินมะเขือเทศไงน่ก็เลยแก้มแดง <c oughs> ใช่เป็นลังเลยนะ <c oughs> ทุกคนลุกวันนี้ให้กี่คะแนนอะลองลุกไลฟ์เลิฟลองหนึ่งไหมลุกไลฟ์เลิฟอะไรบานองมองต้องมองต้องมองต้องมองลุกไลฟ์เลิฟชิมาทีน้าดีนาดีนาดีพี่ก็ขำแล้วนะแกจริงๆอะให้ผมเป็นลุกแบบนี้ควรที่จะคึมๆไปไม่ได้เราเป็นสไตลแบบเชิญยิ้มชวนชื่นกันไปอันนี้เป็นเป็นตลกสมัยใหม่นะผมแต่งลุคนี้รอบไปขึ้นคอนเสิร์ตสามชาตินะ ทำมันเล่นไปทำเปแบบคือแฟนมีก็จะขายขำขายขำอยู่แล้วเขาบอกว่าเลือดฝาดธรรมชาติมากบนใบหน้าธรรมชาตินะธรรมชาติเลยอืมผมเป็นคนที่แต่งหน้าไม่ได้แล้วไม่ขึ้นนะเครื่องสำอางนนจริงจริงพิเป็นคนแต่งหน้าไม่ขึ้นพี่ว่าพี่เลยไม่อยากให้แต่งหน้าบ่อยเครื่องสำอางโดนหน้าแล้วเป็นอะไรที่แบบน้องแพ้กุ้งใช่ใช่ก็เลยหน้าจะแรงคือเอาง่ายเลยวันเนี้ยภาพรวมผมอ่ะคืออาบน้ําเสร็จ เฮ้ยพี่หานผมไม่ทันแล้วผมไปไม่ทันแล้วพี่ผมผไปอีกเลยก็เลยแบบเอาผ้าปาดหัวแล้วก็สะบัดปื๊บปื๊บทรงนี้เลยแกมันอัศจรรย์มากส่วนตาบมใสคอนแทคไม่ทันจริงตาอยากใสแต่บอกเลยผมอยากให้ลองใส่ดูก็ได้นะอยากให้เหมือนแบบธรรมชาติที่ที่ก่อนก่อนเราไปเจอกับทุกคนไว้แล้วเดี๋ยวคนจะจำภาพนั้นไปอะไรเงี้ยกัวคนใสคอนแทคไม่ทันจริง ทิ้งท้ายอีกรอบหนึ่งกี่บองอยากฝากอยากฝากทุกคนนะครับหนึ่งทุ่มห้านาทีเดี๋ยวเรามาดูพวกผมสองคนป่วนที่หนึ่งปะที่เมเจอร์กันอุ้ยเขาทําขอเทสพลังครอบครัวเธอจะทํายังไงเนี่ยครอบครัวผมก็ไม่ไหวหรอกบ้งครอบครัวเธอแล้วน่าจะไปที่หนึ่งไม่ไหวแล้วแต่ผมก็ภาวนาครับเชื่อเื่อชื่อใจทุกคนแอบแอบแอบให้กําลังใจเล็กๆอ่ะนิดนึงแล้วกันเอาเป็นว่าสุดความสามารถแล้วกันทุกคนเอออะ เราไปถามทางนี้บ้างคนพี่วันนี้เป็นไงฮะเรามาในลูกอะไรสบายมากครับวันนี้ได้มานั่งเฟิร์สคลาสของนครหรอนครชัยแอร์ต้องบอกว่าผมประทับใจมากครับอะผมตัวแล้วเป็นเป็นผู้โดยสารของนครชัยแอร์มาเนี่ยยังไงบอกว่าที่นั่งสบายมากครับเฮ้ย โซฟาเอ็นได้เนี่ยผมนั่งจะไปกรุงเทพเนี่ยตอนนี้เราอยู่ที่ไหนบอกเขาไม่จริงๆคือเป็นสายอีสานที่เราชอบเดินทางบ่อยๆไง,งตอนนี้อยู่บนรถเพลงอะไรนะที่เราได้ยินที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนั่งหรือจะนอน <c oughs> ฉันก็มีแต่ความสุขใจเฮ้ยจริงๆอย่างนี้เลยฉันก็ใส่ค้าวตือหัวแบบแล้วจอเขาดูได้หมดเนี่ย อันนี้คือหมายถึงเจ้าของนอตแฉกจอจอเมเจอร์จอน้คอนแชร์อันจริงคือถ้าใครนั่งนวคอแชร์ก็จะเห็นเป็นจออย่างนี้เลยอ่ะตัวหนึ่งนะก็อยากให้ทุกคนนั่งอุ้ยจอใหญ่ขนาดนี้หรอใช่เฮ้ยมันคือเอามาปลกันม่วซัวไปหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไม่รู้ว่าถ่ายงานอะไรอยู่ตอนคืออาฝากหน่อยกี่โมงทางไหนอะไรยังไงก็ฝากนะครับ หนึ่งทุ่มห้านาทีวันนี้ง่ายใกล้แล้วเนี่ยใกล้แล้วเนี่ยฝากไลฟ์นะครับเฟนฟอร์มโฮมนะครับหนึ่งทุ่มตรงห้านาทีหนึ่งทุ่มห้านาทีนะครับทางอินสตาแกรมเลยทางอินสตาแกรมไม่ใช่นคอแชรนะทางเมเจอร์ครับเออทางอินสตาแกรมของเมเจอร์นะวันนี้เทโลปะเฮ้ยเฮ้ยมันเป็นฝันที่ไม่กล้าฝันสันโดษนะเหมือนฝันอุ้ย นี่เพื่อนผมจริงเหรอดาริกานกสวัสดีครับจริงเหรอเพื่อนเลยเหรอดาริกาเป็นไงสบายดีป่าจริงเหรอเพื่อนจริงๆริงเลยใช่นกนกสบายดีป้าวนกนกนกทักมาใหม่ทักมาใหม่อลรมณ์เฉออ่ะขอขอหนึ่งหนึ่งทอนมาสิตาฮะมันเป็นเหมือนฟันที่ไม่กล้าฟัน ฉันโดนอ่ะฉันเดนินงือดปากผมแดงมากส้มมากจริงจงฟิลเตอร์มันเป็นปฟิลเตอร์ไปด้ส้มแล้วส้มอีกนะอ่ะสุดท้ายแล้วแนะนําก่อนก่อนที่เราจะไลฟ์ของเมเจอร์เราต้องสวดแหละ <c oughs> ฉันสวดชินนะบัญชรทุกคืนทุกวันเลย <c oughs> ทุกคน <c oughs> สุดท้ายแล้วสุดท้ายท้ายสุด <c oughs> สรุปวันนี้คือเป่าไปเน<ช>ี่ยใช่มีใช่ไหม เออแต่หน้าหยินมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วไงเอาจริงไม่ผมหนึ่งถามไงว่าฟิลเตอร์มันทําให้หน้าผมดูไม่เป็นธรรมชาติแต่แว่าฉันว่าแต่ก็ดูเป็นฟิลเตอร์ที่เหมือนน,นะเหมือนเหมือนที่จริงอะ่ะเอาจริงฉันถึงบอกว่าเอ้ยเธอแบบล้างหน้าบ่อยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่เธอก็บอกว่าเนี่ยก็หน,น,น้าผมปกติอย่างนี้อยู่แล้ววันนี้ค่อนข้างปากซิดนะผมว่าอันนี้เรื่องจริงผมว่าค่อนข้างปากซิดช่วงนี้พักผ่อนน้อยครับ งานเยอะเพราะงานมันเยอะแแค่ผมเปียกมาขนาดนี้ชั้นก็แบบไม่โอเคแล้วเออผมลืมใส่คอนแทคมาก,ก็โดนพี่หันบ่นแล้วอ,อย่างหนึ่งเลยคือลืมทาลิปนี้คือสําคัญมากอุ้ยผมต้องปากซิดไปเจอทุกคนข้างนอกอะ่ะก็ให้อภัยผมวันหนึ่งนะครับเดี๋ยวมีโอกาสหน้าผมจะดูแลตัวเองให้ดีกว่าน,นี้แล้วออปรับปรุงตัวเองนะครับวันนี้ผมทาลิปก่อนนะครับเออเอ,อ,อ่ะโอเคเจอกันหนึ่งทุ่มห้าทีทาง ลไลน์ทวยอินสตาแกร,รมเมเจนะครับไไบ๊ายบายส่งจุนะฮะ